ทักทายพี่ทักทายน้องในช่วง กำลังจะสายนะครับ ครับก็ในหัวในสวนนี่ก็วิถีบ้านๆครับกับกับเกษตร ครับ เสียงนกเสียงกา ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นนกครับนกนกคนที่อยู่ประจำสวนหรอกครับ เป็นนกเขา ครับวิถีธรรมชาติของการหากินของนกของกา ครับก็ มีความสุขครับกับอยู่ในสวน ธรรมชาติของนกครับของนกของนี้ก็ เป็นคุณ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 เฮาครับเพราะว่า มันอยู่นี่โดนครับเพราะว่าเติบโตอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่ก็เลยทำมาหากินแบบคือไก่คือกาคือธรรมชาติ ครับก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ บ่ค่อยกลัวบ่ค่อยย้านเจ้าของเพิ่นเลยเพราะว่าเพิ่นคุกคีมาแต่น้อยๆครับ นกเขาครับ วิถีธรรมชาติครับนี่ครับก็คือยังนี่แหละครับ นกเขาครับไปแล้วครับก็ ทักทายในช่วงเช้าๆกับบรรยากาศของ ของนกของกาทำมาหากินแล้วครับเนาะครับก็บางครั้งก็แอบ ถ่ายไว้ในถ่ายยากครับเพราะว่าส่วนสิได้ แต่ละ คลิป <laughs> ครับก็ใส่เวลานิดนึงครับกับการทำมาหากิน ครับก็จังไดก็เอาไว้สนิทสักกันนะครับกับเกษตรพอเพียงเกษตรบ้านนาครับผมสวัสดีครับ